ณิชาเคลื่อนไหวทันทีหลังมายด์แฉโตโน่บอกว่าไม่ได้รักณิชาแล้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้เพชรอดีตคนรักของมายด์ออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2568 โดยกล่าวถึงความสัมพันธ์ของมายด์กับพระเอกนักร้องชื่อดังโตโน่ ภาคินที่ดูเหมือนจะล้ำเส้นเกินกว่าการเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานทั้งที่ในเวลานั้นฝ่ายหญิงยังคบหากับตนอยู่ ขณะที่วันนี้ 17 เมษายน 2568 มายด์มาออกรายการโหนกระแสเปิดใจเล่ามุมมองของตนเองหลังจากที่เพชรได้พูดไปก่อนหน้านี้ มายด์ตอบคำถามพี่โหน่งที่ถามว่าในช่วงที่คุณบอกว่าคุณรู้สึกดีต่างๆ นานาคุณเคยคิดถึงณิชาบ้างไหมมายด์ตอบว่าก่อนที่จะรู้สึกอะไรหนูจะถามพี่โน่เสมอว่าพี่โน่มีแฟนแล้วนะพี่โน่เขาก็ชอบมาเล่าปัญหาของคู่เขามาให้เราฟังเรื่อยๆตอนที่อยู่ด้วยกันแรกๆหนูยังคิดเลยว่าเขาจะพูดอะไรก็ได้เพราะว่าเราฟังจากเขาฝั่งเดียว แต่มันมีวันหนึ่งที่เราอยู่กันสามคนมีพี่เมย์ด้วยเขาก็พูดขึ้นมาว่าพี่เมย์ผมมีเรื่องจะปรึกษามันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเขาพูดขึ้นมาว่าเขาคิดกับณิชาแค่น้องสาวเขาไม่ได้รักณิชาแล้วเขาบอกเขาไปแช่ว่านมาเขาโกหกไม่ได้มันคือวันที่หนูเชื่อเขาจริงๆเชื่ออย่างหมดหัวใจเลย สิ่งที่พี่เมย์ตอบกลับพี่โน่ยิ่งทำให้เราเชื่อยิ่งกว่าเดิมอีกก็คือพี่เมย์ตอบว่าพี่รู้สึกมาสักพักแล้ว ล่าสุดณิชาเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ถือกระเป๋าแบรนด์โชว์การทำงานแม้จะมีดราม่าหนักแค่ไหน